สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ของสวนป่าดีไซน์ครับ วันนี้ครับ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ กับบรรยากาศฟ้ามืดครึ้มครับ ช่วงสายๆที่สวนป่าดีไซน์ครับ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ หลังจากที่มื้อวานนี้ครับ มีฝนตกมาเป็นครั้งแรกของปีครับ เป็นฝนแรกของปี 67 นะ สำหรับพื้นที่สวนป่าดีไซน์นะครับ พื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้นะครับ พื้นที่ครับ มีความชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึงครับ มีความชุ่มชื้นอย่างเห็นได้ชัดนะพี่น้อง เป็นป่าในช่วงหน้าแล้งครับ ได้รับฝนเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเขาจะสดชื่นนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ยังสภาพความแห้งแล้งอยู่นะครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งต้นไม้ แล้วก็อยากจะพูดถึงความสำคัญของต้นไม้ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นจุดประกายนะ ให้สวนป่าดีไซน์ต้องมาปลูกป่านะครับพี่น้อง เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่จุดประกายให้สวนป่าได้มาสร้างป่าตรงนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการแทนคุณธรรมชาตินะพี่น้อง เป็นหยังสวนป่าคือว่าแนวนั้นติครับ พี่น้องครับ หลายๆคนที่เกิดได้ใหญ่มาอยู่ที่แถวชนบทเนาะครับเนาะ พี่น้องจำได้บ่ครับ ตั้งแต่สมัยเฮาน้อยๆนะครับ ครอบครัวบางครอบครัวครับ เริ่มแรกครับ พ่อแม่นะ เพิ่นก็มีอยู่กันสองคนนะ เฮ็ดนา เฮ็ดบ่หลายก็พอกินพออิ่มเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นครับ เริ่มมีลูกน้อยนะ ขึ้นมาหนึ่งคนนะครับ แต่ละปีครับ พ่อเพิ่นก็จะต้องนะครับ ทำการนะครับ ขยายพื้นที่การทำนานะครับ เพื่อจะให้มีข้าวพอกินเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ พ่อเฮาก็เลยจำเป็นต้องนะครับ ตัดไม้ทำลายป่าออกแล้วครับ เบิกที่ดอนออกนะครับพี่น้อง เบิกที่ที่มันเป็นป่า เพื่อจะทำเป็นที่นาสำหรับปลูกข้าว แต่ว่าที่ที่เพิ่นไปม้างป่าออกนั่นนะครับพี่น้อง แต่ก่อนมันก็เป็นป่าที่ให้สร้างแหล่งอาหารนะ เพราะว่าในป่าแต่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นที่ให้เราหาพวกเห็ดเนาะครับเนาะ เป็นที่อยู่ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะ ฮอดยามนั้นก็หาเห็ดนะครับ แต่ว่านะมีหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นมาครับ ก็ต้องมีอาหารเพิ่มนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องแลกกันนะครับ พี่น้องนะครับ ในเมื่อมีหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นมานะครับ พ่อเพิ่นก็ต้องขยายนะครับ ขยายพื้นที่ในการปลูกข้าวเพิ่ม เพื่อรองรับกับหนึ่งชีวิตที่เกิดมานะครับ แสดงว่านะครับ มีหนึ่งชีวิตเกิดขึ้น ก็ต้องมีการนะครับพี่น้องเนาะ ขยายพื้นที่โดยการตัดไม้ออกนะครับ เพื่อเพิ่มที่นานะครับ อันนี้คือสวนป่าเห็นมาแนวนั้นเนาะพี่น้อง ผมเห็นมาอย่างนั้นนะครับ นะ เพราะว่าซอยพ่อนะ เพิ่นขยายทุกปีนะครับ ปั้นคันนาใหม่ทุกปีทุกปีครับ ช่วงยามแล้งนะครับ ก็มีการสับซาวออกครับ สับซาวออก ตัดต้นไม้ออก แล้วก็มีการเอิ้นว่าตามระบบนั่นแหละครับ ตัดต้นไม้ออกเผานะ เพื่อจะขยายเป็นที่นา แสดงว่าครับ หนึ่งชีวิตของเราครับ แลกมาด้วยคำว่าแลกกับธรรมชาติเนาะพี่น้องนะครับ เฮาเกิดมาหนึ่งชีวิตแลกธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามครับ บางคนเพิ่นอาจจะบ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ว่าในเมื่อมีหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นมาครับ ชีวิตของเราก็ต้องเติบโตด้วยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าภาพที่เห็นได้ชัดก็คือคนที่อยู่ชนบทเนาะพี่น้องนะครับ พ่อแม่เพิ่นขยายพื้นที่นะ เพื่อรองรับลูกที่เกิดมา ยิ่งถ้ามีลูกสองคนสามคน เพิ่นก็จำเป็นต้องขยายพื้นที่ บัดทีนี้ครับ มันเกี่ยวกับแนวใดติ วันนี้ครับสวนป่าดีไซน์อยากชวนเพื่อนๆครับ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วครับ ในเมื่อเฮามีโอกาสเนาะครับเนาะพี่น้อง มีโอกาสที่จะตอบแทนคุณธรรมชาติ เรามาสร้างธรรมชาติกลับคืนมาครับ เพื่อเป็นการทดแทนครับ ทดแทนกับสิ่งที่เรานะใช้เขาไปครับพี่น้อง ตอบแทนในสิ่งที่เฮาใช้เขามานะ จนกว่าชีวิตเฮาเติบใหญ่นี่ครับ เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติเยอะมาก กว่าจะทำให้หนึ่งคนได้มีชีวิตเกิดขึ้นมาครับ เพราะว่าชีวิตเฮาเกี่ยวเนื่องด้วยธรรมชาติครับ กินก็กินธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำ <laughs> ข้าวก็มาแต่ไส ข้าวก็เฮาปลูกนี่แหละครับนะ แต่ว่าต้องอาศัยพื้นที่ในการปลูกนะ เฮาก็ต้องมีการตัดต้นไม้ทำลายป่าออกไปนะครับ ทีนี้ครับพอถึงเวลานะครับ พอเรารู้แล้วครับ เฮามาสร้างนะครับ เรามาสร้างครับ สวนป่าดีไซน์อยากชวนเพื่อนๆครับ มาสร้างป่ากลับคืนนะครับ แทนคืนนะพี่น้องครับ ทดแทนคุณ ทดแทนคุณของธรรมชาติ ทดแทนคุณของป่าไม้นะ ที่ช่วยให้เรามีชีวิตเติบโตขึ้นมานะครับ เนาะครับเนาะพี่น้อง เอาตามความสามารถครับ เรามีกำลังเยอะ เราปลูกเยอะครับ มีกำลังน้อยปลูกน้อย สิ่งที่มันจะทำให้นะมีคุณค่าต่อโลก ก็คือเรื่องของต้นไม้ครับ วันนี้ครับ สวนป่าดีไซน์ขอยกเอานะคุณประโยชน์ตรงนี้ครับ เพราะว่าโลกของเราจะอุดมสมบูรณ์ก็ต้องมีต้นไม้ในจำนวนที่มากพอครับ เพราะว่าสภาพภูมิอากาศต่างๆครับ มันขึ้นอยู่กับต้นไม้ครับ ต้นไม้เป็นตัวควบคุมนะครับ ธรรมชาติ ต้นไม้ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเป็นตัวควบคุมการเป็นไปของโลกครับ บ่ว่าจะเป็นฝนมาถูกต้องตามฤดูกาล ร้อนมากหนาวมากครับ ขึ้นอยู่กับธรรมชาติทั้งเบิดนะครับ นะ ปีนี้ครับดีใจครับ มื้อนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสดีครับ เป็นฝนแรกนะครับของพื้นที่นะครับ เฮ็ดให้พื้นที่นะรู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นขึ้นมานิดๆนะครับ ก็เลยมาเล่าเรื่องนี้สู่พี่น้องฟังนะครับ อยากหยิบยกเอาเรื่องของนะแทนคุณธรรมชาติครับพี่น้องครับ วันนี้ครับหัวข้อที่ว่าแทนคุณธรรมชาติเนาะ ตอนนี้สวนป่าลงมือไปแล้วครับ ตอนนี้สวนป่าลงมือไปแล้วครับ ต้นไม้ในพื้นที่ของสวนป่าครับ ในพื้นที่เล็กๆครับไม่เยอะนะครับ ประมาณ 1 ไร่ แต่มีต้นไม้เกือบๆ 1,000 ต้นครับ ปล่อยให้เขาเติบโตอย่างธรรมชาติครับ ต้นไม้ทุกต้นของผมครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นใบของเขาไหมครับ แต่ละต้นครับ แต่ละต้นเนี่ยสร้างอากาศได้ดีมากๆนะครับ เป็นที่สร้างอากาศดีๆให้กับโลกครับ นะ อากาศที่สร้างขึ้นตรงนี้ครับ บริเวณที่อยู่รอบๆตรงนี้ครับ ก็จะกระจายไปทั่วนะครับ ไปทั่วโลกเลยเนาะนะครับ ผมหนึ่งคนครับ สองมือของผมครับ ปลูกได้แค่นี้ครับ แต่ถ้าวันนี้ครับ มีมือของเพื่อนๆด้วยครับ มีมือของเพื่อนๆครับ มีกำลังจากหลายๆคนนะครับ ช่วยๆกันครับ นะ คนละ 5 ต้น 10 ต้นครับ นะ ถ้ามีความสามารถหน่อยก็คนละ 100 ต้น 1,000 ต้น ลองคิดดูครับพี่น้อง ถ้าเราช่วยกันครับ นะ คนละ 5 ต้น 10 ต้นครับ มีพี่น้องสัก 1,000 คน 10,000 คน แสนคน เราจะมีป่าเยอะมากนะครับ ครับ วันนี้ครับสวนป่าดีไซน์ครับ นำเอาเรื่องราวตรงนี้นะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็นประสบการณ์ของสวนป่าดีไซน์เองครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับสวนป่า สวนป่าลงมือไปแล้วครับ ลงมือปลูกเพื่อจะทดแทนคุณแผ่นดิน ตอบแทนคุณธรรมชาตินะครับ วันนี้แหละเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องแบบนี้ครับ ลงมือได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวนป่าดีไซน์จากลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ